ขออำนวยพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันอัฏฐมีบูชา ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า สืบเนื่องจากเมื่อวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 วันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในวันนั้นเป็นวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ปรินิพพานในวัน15 ค่ำเดือน 6 คือวันวิสาขบูชานั้น ก็ได้ประดิษฐานพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าไว้7 วัน มาถึงวันแรม8 ค่ำคือวันนี้ จึงได้ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระองค์ เพราะฉะนั้น วันอัฏฐมีบูชา คือวันแรม8 ค่ำเดือน 6 จึงเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ในการบูชานั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่าเราสามารถที่จะทำการบูชาได้สองวิธี คือ 1. บูชาด้วยวัตถุสิ่งของที่เรียกว่าอามิสบูชา และ 2. บูชาด้วยการปฏิบัติตามธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์ ในการบูชาทั้งสองนี้ พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญปฏิบัติบูชาว่าเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อถึงวันเช่นนี้ ก็ควรที่จะทำการบูชาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ด้วยวัตถุสิ่งของ มีดอกไม้ธูปเทียน ตักบาตร เวียนเทียน และ ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้น กับ นำเอาธรรมะ ที่พระองค์ได้ทรงแสดงนั้นมาประพฤติปฏิบัติให้บังเกิดขึ้นในตน ก็ชื่อว่าเราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา และที่สำคัญก็คือว่า ให้เราทั้งหลายนั้น นำเอาธรรมะ ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ไป ปฏิบัติให้บังเกิดขึ้นในตน ในวันเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ได้ทรงประทานปัจฉิมโอวาท ซึ่งเป็นพระโอวาท ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปรินิพพาน ได้ตรัสไว้ว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดทะ แปลความว่า สังขารร่างกาย ของคนของสัตว์ทั้งหลาย เป็นของไม่เที่ยง แปรปรวนเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดับไปในที่สุด เป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ ให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นพระโอวาทครั้งสุดท้าย ที่พระองค์ทรงประทานไว้ ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในพระโอวาทนี้ ในตอนแรกตรัสสอนให้เราทั้งหลาย รู้ทัน ธรรมดา ของชีวิต ว่าชีวิตที่เกิดมานั้น ย่อมมีความแก่ มีความเจ็บไข้ได้ป่วย และ มีความตายเป็นธรรมดา เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเศร้าโศกเสียใจ เป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า ทุกชีวิตที่เกิดมา ย่อมเป็นอย่างนี้ ย่อมมีอย่างนี้เป็นธรรมดา ตรัสสอนให้เราทั้งหลายรู้ทัน พระองค์นั้นทรงรู้ทันแล้ว จะเห็นได้ชัดว่า ในวันที่เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ทรงประทับนอนดูขันธ์ร่างกายของพระองค์ ที่ค่อยๆสิ้นไปสิ้นไปดับไปดับไป ด้วยพระทัยที่สงบเยือกเย็น เรียกว่าเป็นสุข จนกระทั่ง ขันธ์ร่างกายของพระองค์ดับไป ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรทั้งสิ้น เพราะพระองค์ทรงรู้ทันว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งธรรมดา นี้ ธรรมะที่พระองค์ทรงสอนเราทั้งหลาย ก่อนที่จะปรินิพพาน ดังนั้นเราทั้งหลาย ก็ควรที่จะ มีสติ ปัญญาพิจารณา ดูสังขารร่างกายของเราทั้งหลายว่าย่อมมีธรรมดาอยู่อย่างนี้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บ และต้องแตกสลายดับไปเป็นธรรมดา เราจึงจะพ้นทุกข์เราจึงจะได้ไม่ทุกข์ เมื่อถึงเวลานั้นๆ แล้วตรัสต่อไปว่า ให้ทุกคน ยังประโยชน์ ให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด ข้อนี้สำคัญยิ่งนี่แหละ เป็นธรรมะ ที่เราทั้งหลาย ควรปฏิบัติ นำมาปฏิบัติเพื่อบูชาพระองค์ ให้เราทั้งหลายนั้น ตั้งใจทำประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์ ตนประโยชน์ส่วนรวม ให้ถึงพร้อมให้ได้ อย่าประมาท พยายาม บำเพ็ญประโยชน์ต่างๆให้ถึงพร้อม ประโยชน์นั้น มีอยู่3ประการ คือ 1 ประโยชน์ปัจจุบันนี้หรือว่าประโยชน์ในชาตินี้ อันได้แก่ทรัพย์สินเงินทองวิชาการต่างๆ เกียรติยศชื่อเสียงคุณงามความดีต่างๆ เหล่านี้ ควรเร่งรีบประกอบกระทำให้บังเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้ในชาตินี้ ให้สำเร็จแก่ตนให้ได้ แก่ส่วนรวมให้ได้ ประโยชน์ที่สองก็คือ ประโยชน์ในภายภาคหน้าหรือชาติหน้า ตรัสสอนให้บุคคลตั้งใจประพฤติปฏิบัติในธรรมะต่างๆ มีศรัทธา มีศีล มีการบริจาค มีปัญญาเป็นต้น ให้ตั้งใจ ปฏิบัติ รักษาศีล สำรวมกายวาจาใจของตนให้เรียบร้อย ปลูกศรัทธา ในพระรัตนตรัย ในกรรม ให้เกิดขึ้น ว่าคนเราจะดีหรือชั่วนั่นขึ้นอยู่กับกรรมคือการกระทำ ถ้าทำดีย่อมได้รับผลดี ถ้าทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ให้งดเว้นกรรมชั่วนะ ให้ปฏิบัติในกรรมที่ดี อันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นต้นให้ถึงพร้อม ให้รู้จักเสียสละ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ต่างๆ รวมถึงอบรมสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา รู้แจ้งรู้จริงรู้เท่าทันขึ้นมา ถ้าเราทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในคุณธรรมเหล่านี้ได้ คุณธรรมเหล่านี้แหละจะเป็นเสบียงทาง ให้กับเราต่อไปในภายภาคหน้าด้วย นี่เป็นประโยชน์ ต่อไปในภายภาคหน้าชาติหน้า และประโยชน์ที่สามก็คือประโยชน์ สูงสุด ที่ตรัสเรียกว่ามรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุขคือสุขอย่างยิ่ง สุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้เราชาวพุทธทั้งหลายนั้น บำเพ็ญประโยชน์ทั้งสามประการนี้ให้ถึงพร้อม ให้บริบูรณ์ให้เต็มที่ขึ้นมา เราอย่าได้ประมาทเร่งรีบประกอบกระทำบำเพ็ญ ประโยชน์เหล่านี้ให้บังเกิดขึ้นให้มีขึ้น ในตน เมื่อเราปฏิบัติตนได้อย่างนี้ ชีวิตนี้ก็จะประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า ได้รับความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ตามที่ปรารถนาได้ เมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้ได้ นี่แหละเป็นการปฏิบัติเพื่อบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราในวันอัฏฐมีบูชา และในวันต่อๆไปทุกวัน ดังนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายนั้น มาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันอัฏฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ในวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 นี้ โดยทั่วกัน เราทั้งหลายก็เชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่ดี ย่อมได้รับความประสบความสำเร็จ ได้รับความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองตามที่ปรารถนาได้ ขออำนวยพร